สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม ผมได้ หนึ่งพันห้าร้อย sub แล้วนะครับผม เย้ โอ้โห เราก็จะมาวันนี้เราจะมาชี้แจงนะผมการแจกนะครับผม ซึ่งการแจกเนี่ยเราก็จะให้โหวตเนาะเราไม่ได้เราจะแจกพระกับโยรุเนาะซึ่งอาจจะไม่ได้มีแค่พระกับโยรุนะครับผม
สั่งนะผม
ซึ่งกติกาของเรานะผม ทุกคนต้องรู้กันอยู่แล้วนะผมว่าการที่จะได้ของในช่องผมต้องทำยังไง กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับสุดหล่อ แต่ว่าก็กดติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะเพื่อที่แบบจะได้รับของรางวัลเนาะนั่นแหละทุกคน นี่ดูอย่างสวย ซึ่งพอแจกพันห้าร้อยพอแจกพันห้าร้อยเสร็จใช่ไหมผมก็จะมีแจกตอนสองพันหนึ่งนะผมเป็นโยรุเอ้ยไม่ใช่เป็น Robux เออไอเราก็เมาซะด้วยไง ซึ่งแต่ละอย่างนะอ่ะผมขออธิบายก่อนว่ามีกี่รางวัลนะกี่รางวัลเนี่ยไม่ได้หมายถึงแบบพวกเนี้ยมีกี่รางวัลนะหมายถึงแบบอ่ะสมมติอันเนี้ยสี่ร้อย Robux ใช่ไหมผมจะแจกสามคนอะไรเงี้ยอ่าจะประมาณนั้นนะผม อันนี้ไอ้พวกที่มันแบบไม่ถึงห้าร้อยหกร้อยเนี่ยก็จะแจกสามรางวัลนะโยรุแจกสองนะผมพาแจกอันเดียวนะ ก็ถ้าอยากได้ก็โหวตกันมาเยอะๆเลยนะคะผมซึ่งการโหวตเนี่ยเราจะให้โหวตนั่นก็คือ จะต้องลงชื่อของตัวเองมานะคะผมแล้วก็พอลงชื่อของตัวเองมาใช่ไหมเราก็ต้องบอกว่าต้องการอะไรนะครับผมสมมุติว่าผมเนี่ยอยากได้เป็นอะไรเดียวคูณสองบอสละกันอะสมมติว่าผมอยากได้คูณสองบอสผมก็ต้องไปเขียน ชื่อในเกมตืดตืดชื่อในเกมว่า เอ็ม ซี ห้าสี่สองห้าใช่ไหมแล้วพอเขียนเสร็จปุ๊บก็พิมพ์มาอีกทีว่าโหวตหรือว่าอยากได้ก็ได้นะผมก็แนะนำให้พิมพ์เป็นโหวตนะก็พิมพ์มาว่าโหวตเป็นอะไร mastery คูณสองหรือว่า drop คูณสองบอสก็เขียนไปนะผม ผมก็ขอมาชี้แจงกันก่อนนะผม ผมเนี่ยจะมาไลฟ์แจกตอนวันเสาร์ที่สิบนะ ใช่ก็จะไลฟ์ประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่งนะก็จะประมาณนั้นนะครับผม แล้วผมก็จะลงชื่อแล้วก็สุ่มใช่ไหมอ่า และหมดสิทธิ์ในการลงชื่อก็จะวันศุกร์ไหมอืมหมดสิทธิ์ในการลงชื่อก็วันศุกร์นะครับผมก็รีบมาลงชื่อกันเนาะผมจะผมน่าจะได้ลงวันเสาร์นะครับผมเสาร์นี้เนาะเสาร์ที่สี่ใช่ผมก็น่าจะได้ลงวันเสาร์เนาะนั่นแหละทุกคนผมก็ชี้แจงไปแล้วนะผมว่าแบบเอ่ออะไรยังไงเราจะลงยังไงลงวันไหนเออโหวตยังไงส่งชื่อมายังไงอะไรเงี้ยผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับผมบ๊ายบาย